สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง บ้านก้อง สหรัถ เปิดหน้าภรรยาหลังซุ่มคบมา 30 ปี ต้องบอกเลยครับว่าเป็นนักร้องเสียงนุ่มละมุนถ้ายังเล่นละครเก่งอีกต่างหากจนสาวๆยกให้ใจทั้งประเทศเลยครับ ว่าแต่พี่ก้องเนี่ยกลับทำเอาสาวอกหักกันครึ่งค่อนประเทศครับ หลังจากนักร้องหนุ่มหล่ออมตะได้ออกมายอมรับว่ารูปสาวที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกันพร้อมคุณแม่ คือแฟนตัวจริงที่คบกันมา 30 กว่าปีแล้ว เป็นคู่คิดและทุกๆสถานะในชีวิต ทั้งนี้พี่ก้อง สหรัถยังเคยออกมาเปิดใจเผยถึงสาเหตุที่ ไม่ชอบควงแฟนสาวออกสื่อว่าเป็นเพราะว่าฝ่ายหญิงไม่ชอบเป็นที่จับจ้องของใคร ด้วยกลัวว่าเวลาส่วนตัวที่เคยมีจะหายไป พร้อมเผยถึงเหตุผลที่ไม่พร้อมผลิตกล้องน้อยมาว่า จริงๆ ภาพนั้นผมไม่ได้เป็นคนเอาไปลง ก็ไม่รู้ว่าใครเอาไปส่งข่าว เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวกันไป ก็แค่ภาพทานข้าวตามปกติกับคุณแม่ และตอนนั้นพอดีว่ามีรายการเข้ามาสัมภาษณ์คุณแม่ ก็ไม่รู้ว่าเขาถ่ายรูปไปลงหรือเปล่า แฟนรู้เขาก็เซ็งเลย บอกต่อไปนี้ ไปเดินไปช็อปไม่ได้แล้ว ชีวิตส่วนตัวหายไป เขาเห็นสิ่งที่ผมเป็นไง เขาก็ไม่อยากเป็น ชีวิตอิสระสนุกกว่า เรื่องให้กำลังใจไม่ต้องครับ เขาต้องให้กำลังใจผมมากกว่า จนถึงตอนนี้ผู้ชายคนนี้เข้าสู่วัย 51 แล้ว มุมมองเรื่องครอบครัวก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปตามลำดับ จากที่ก่อนหน้านี้เคยอยากมีทายาทเหมือนกับคู่อื่น มาตอนนี้ถึงกับประกาศว่าไม่อยากมีลูกแล้ว เพราะด้วยวัยขนาดนี้ถ้ามีก็คงไม่ดี โดยขอใช้ชีวิตคู่กับแฟนสาวนอกวงการคนนี้อย่างมีความสุขเท่านั้น เพราะเรื่องราวความรักที่ผ่านมา ผมก็ไม่เคยปิดครับ ใครถามผมก็ตอบไปตรงๆ ส่วนข่าวดีเรื่องลูกไม่มีครับ ยังไม่อยากมี รู้สึกเรายังมีภารกิจงานการ ยังอยากไปเที่ยวมันๆอยู่ อยากไปนู่นไปนี่ ถ้ามีลูกแล้วมันทำอย่างนั้นไม่ได้ ก็รู้สึกยังไม่อยากมี แล้วก็ด้วยวัยก็เลยไปแล้ว ในตอนนี้ก็คงไม่ดีแล้ว แค่นี้ชีวิตก็ยุ่งมากพออยู่แล้ว มีคนยุ่งไปอีก แน่ๆไม่ต้องมีหรอกครับ มีมันเหนื่อย มีความรักมา 30 ปีแล้ว ไม่เปิดตัว จริงๆก็ไม่ได้ปิด เพียงแต่ว่าแฟนพี่เขาเห็นชีวิตที่พี่เป็น มันไม่มีอิสระ ไปไหนก็โดนถ่ายรูป ความส่วนตัวมาหายไป เขาไม่อยากได้ชีวิตแบบนี้ แต่ก็ไม่ได้ปิด ใครถามมีแฟนก็บอกว่ามี คบกันตอนที่กำลังดังมากๆ จริงๆก่อนหน้านั้นอีก ก่อนจะทำอัลบั้มโนโวด้วยซ้ำ ก่อนเข้าวงการเราเป็นเพื่อนกันมาก่อน รู้จักกัน แล้วก็ค่อยๆกลายเป็นแฟนกัน ยังไม่แต่ง เพราะอยู่ด้วยกันเข้าใจกันมันก็เป็นเรื่องใหญ่สุด ขอบคุณข่าวจากไทยสยามนิวครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ต่อไปครับ ขอบคุณครับ